ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มึงเจ็บท้อง
ไม่สมมติ
เจ็บท้อง
มึงเข้าใจปะ
เจ็บขี้
คือกูอ่ะ
เจ็บขี้ใช่เหรอ
ใช่เจ็บขี้เจ็บเยี่ยว
ใช่เจ็บขี้เจ็บเยี่ยว
กูอ่ะโดนกูขับรถล้ม
เออ
แล้วหัวฟาดอาการมันคือเจ็บก่อน
อืม
แล้วหมอจะถามกูนะกูจำได้หมอถามมาว่าเจ็บไหม
จะปวดไหม อืม
กูบอกยังเจ็บแผลอยู่แล้วเขาจะถามต่อว่าปวดไหมแสดงว่าอาการมันคือมีเจ็บและปวดในอาการทางหมอ
อืม ตีเท่ากับเวลา
แล้วถ้าสมมติมึงเดินไปใช่ป่ะแล้วแบบมึงโดนนักเลงอ่ะ
ใช่
ปวดท้องเท่ากับเจ็บพุง
ฟาดหัว ปั้มแล้วหัวแตกแล้วมึงไปเข้าโรงพยาบาลอ่ะหมอจะบอกว่าอะไรเจ็บหัว
อยากพบแล้ว
เจ็บหัว
เด้
แล้วถ้าแบบยาชามันไม่ชา
ก็เจ็บไงเจ็บแผล
ใช่เหรอ
อ๋อแล้วเวลาก็สมมติว่า8 โมงเช้าอย่างเงี้ย
บิวอุ้ยมึงเพื่อนกูอยู่ที่
ใต้ก็จะตี 8
ตีแปด
ใต้
ตี 9ตี 10ตี 11ตี 2ตี 1ก็คือบ่ายโมง
อ๋อแล้วถ้าตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งพวกมึงก็ต้องรู้กันเองว่ามันมืดแล้ว
คือ ตี ใช่ก็ต้องดูสถานการณ์ว่าตอนนั้นมืดหรือบ่าย
ไม่แล้วถ้าแบบสถานการณ์ที่มันอยู่ข้างในตึกอ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็บอกว่าเฮ้ยมันถ่ายสมมติถ่ายงานตีหนึ่ง
เจ็บฉี่
ก็แล้วแต่
กูต้องเดากันเองด้วยว่ามันจะเป็นกว่าง
ตอน
ใช่มึงบางทีกูก็เคยหลงว่าแบบอ้าวตี
และไม่
1จริงหรือแค่บ่ายโมงอย่างเงี้ยก็เคยหลง
แล้วก็เราไม่ถามกันเหรอก็ไม่ถาม
ไม่
อ๋อตีหนึ่งก็ว่าตีหนึ่ง
แต่เขาใช้ตีหมดเลย
อ๋อตีสองตีสามตีสี่ห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตีเก้า
ไม่มี1 ทุ่ม2 ทุ่มมีตี 7
ก็ เจอกันตีเจ็ด
เออน่าไปเล่นนะคอนเทนต์เนี้ย
เปิดโลกโอเคอะ
เออแปลกว่ะ
เจอกันร้านหมูกระทะตี 7แล้วมีเพื่อนไป7 โมงเช้ากับ1 ทุ่ม
<laughs> เออได้น่า
เออตลกว่ะ
เหนือก็ใช้ตีเหมือนกัน
เออใช่
โอเค ไปยังรถล้มเท่ากับล้มรถ
ใช่
คืออะไรหรอ
ก็ลดลงไง
ทำไมต้องเป็นล้มรถนะรถล้มล้มรถ
ภาษากลางพูดว่าอะไร
รถล้ม
มึงพูดล้มรถเหรอ
ลมรถ
ล้มรถของพวกกูอะแปลว่าหรือว่าแปลว่าคนอะไปถีบรถให้ล้ม
ล้มรถคือล้มอ่ะ เออแล้วรถมันล้ม
เอาเหรอ
แต่ว่าถ้ารถล้มอะคือขับไปแล้วรถแม่งล้มพร้อมกับคน
เออ ล้มรถ
ก็คือลม
แก
ไม่อะอย่างเงี้ย
คืออะไร
มันคืออย่างเดียวกันไม่ว่าจะลมรถหรือลมรถ
เออชีวิตคนใต้ง่ายๆเข้าใจละความเรียบง่าย
เดี๋ยวขออ่านก่อนนัดเท่ากับคืออะไร
เจ็บนัดเจ็บหมาก
อ๋อ
แล้วอ๋อ
อ๋อ โอเค
ปวดมากก็ปวดนัก
ใช่ปวดนัดอร่อยนัด
อร่อยอร่อยมากอ่ะ อ๋อ
อร่อยนัดสวยนัด
อร่อยนะ
เจ็บเยี่ยวนัก
เจ็บเยี่ยวหมาก
อ๋อเจ็บเยี่ยวมาก
สวยนะ
เนี่ยแหละแต่คนใต้เจอคนใต้ดูทำ3,000 คน
ตอนเช้าคือพบกันตี 7กะการ์ดกับบักซุง
ไม่แล้วเคยแบบมันก็ต้องเคยมีแบบนัดผิดอะไปกันผิดอะ
มีเคยผิด
ก็เป็นเรื่องปกติ
แป๊บนึงล้นลบรถล้มเท่ากับรถล้มอย่างเดียวคือล้มรถเหรอเอ้ย
อ๋อพัดรถ
ล้มรถ
แปลว่า
พัดรถ
คนล้ม
โอเค
คือคนตกจากรถ
เออพัดรถแปลว่าคนน่ะร่วงจากรถ
แป๊บนึงสมมติว่ากู
ใช่
ไม่ครับพัดรถแปลว่ารถล้มในไทยในกรุงเทพ
พลัดพลัดคือแบบอย่างเงี้ย
โอเค
พัดตก
พลัด
โอเค
ตกเออพลัดตก
โอเคคนล้มไม่แล้วคนล้มคือ มันคือเข็นคนล้มพัดรถคือ
ลมรถ
มึงก็ถ้าแบบมึงเคยได้ยินข่าวว่าแบบพากันล้มอ่ะเขาขึ้นบานาน่าโบ๊ทอ่ะเฮ้ยมึงพาอย่าพากันล้ม
คนล้ม อืม อืม
มันแปลว่าอะไรวะ
ก็พากัน
พาก็ ไม่ พาเขาแปลว่าเอามานะ
ไม่มันก็พา
พานะเขาแปลว่าเอามา อย่าพากันล้ม
มันแล้วแต่สถานการณ์มึง
อ๋อคือเขาจะใช้ตามสถานการณ์
ใช่
feel คำสร้อยป้ามึง feel แบบ
พัดตึก
มึน
พัดตึก
รถไหล
พัด
เอือนเท่ากับเลี่ยน
ต่อเช้า
น้ำซุปเอือนมากอะไรเงี้ย
น้ำซุปเอือนมากแปลว่าเลี่ยนมาก
ใช่
น้ำซุปเอือนมาก
ต่อเช้า
เจ็บหัวเม็ด ปวดหัวเด้
เม็ดเม็ดก็คือหมดอ่ะ
อ้ำอุ้ย มันค่อนข้าง
เยอะแล้ววันนี้เรา
เยอะแล้วพอแล้ว
พูดไปเยอะละ
พอแล้วเจอเลยคอนเทนต์เดี๋ยวนะสมมติกูแบบไปถึงนู่นปุ๊บใช่ปะกูจะแบบมาตามหาคนโสดที่สวนสาธารณะนี้กันพูดอย่างนี้ได้ปะไม่ได้ ต้องพูดว่า
มามาห้ามึงจะ
มาห้า
หรือมึงจะเอาทองแดงไหม มาห้ามาหาคนโสดที่สวนสา มาหาคนโสดที่สวนสาธารณะ
มันภาษาเดียวกันมันแค่แบบว่าเนอ
เออใช่มันแค่สำเนียงอ่ะ
อ๋อโอเคมาตามหาคนโสดที่สวนสาธารณะกันแล้วก็ตาม
มาหา มาตามหาคนโสดที่สวนสาธารณะ
เราพาแพนโดล่ามาด้วย
เราพาแพนโดล่ามาด้วย เราพาแพนโดล่ามาให้น้องด้วยได้ใช่ปะ โอเคเราพาทุกอย่างพาทุกสิ่งมาให้
ตลก
ทุกคน โอเคทุกคนพอละ จบ จบเจอกันพรุ่งนี้ ที่ใต้ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเจอกันค่ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าปะ
โอเคพี่เมย์บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย